วันนี้เสนอเมนูผัดเปรี้ยวหวานหมูสับค่ะง่ายๆและทุกคนก็ทำได้ ขั้นตอนแรกก็เอาหมูไปผัดแล้วก็ใส่น้ำมัน แล้วก็ใส่ หัวเทียม แล้วก็ผัดให้ร่ามนะคะผัดให้น้ำเหลืองแห้ง แล้วก็รอไปเตรียมผักกันค่ะก็คือมีลูกแตงหัวหอม แล้วก็สับปะรด แล้วก็เขือเทศ แล้วก็ต้นหอมผักชีค่ะ หั่นเป็นชิ้นส่วนตามที่ตัวเองต้องการพอเหมาะพอคำค่ะ แล้วก็ผัดแล้วก็ไปปรุงกันค่ะ ใส่ซอสมะเขือเทศซอสสำหรับผัดเปรี้ยวหวานนะคะเพิ่มสีสันให้สวยงามค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอย แล้วก็น้ำปลา แล้วก็ซอสแม็กกี้ค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นน้ำตาลค่ะ เพราะว่ามันต้องออกเปรี้ยวหวานนะคะ แล้วก็ผงชูรส ความเปรี้ยวก็จะได้มาจากเขือเทศและสับปะรดที่เราหั่นใส่ไปค่ะ ความหวานก็จะได้จากน้ำตาล แล้วเราก็ผัดให้เข้ากัน ผัดให้ผักสุก ผักให้ผัดสุกแล้วค่ะ และสีสันมันจะออกสวยงามค่ะ ผัดเปรี้ยวหวานหมูสับนะคะ เป็นอันว่าถ้าผักสุกก็เป็นอันได้ที่เป็นอันเสร็จค่ะ เมนูผัดเปรี้ยวหวานหมูสับค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า